สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาพบกันนะครับอีกครั้งกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้นะครับเป็นการบอกไว้ก่อนว่าเป็นการดูดวงโดยภาพรวม ตามปีนักษัตรนะตามปีนักษัตร 12 นักษัตรเนี่ยนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะเป็นการดูดวงโดยภาพรวมเพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่มันไม่ดีสิ่งไหนที่ฟังแล้วทุกกายทุกใจท่านก็ปล่อยวางนะอย่าเอาไปเชื่องมงายจนเกินไปใช้เหตุใช้ผล นะตามหลักพระพุทธศาสนานะครับ เชื่อ ก็อย่างมีเหตุมีผลไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับเชื่อก็อย่าหลงงมงายก็แค่นั้นเองนะครับอันนี้คือดวงของคนเกิดปีมะเส็งนี่นะครับปีงูเล็กนะซึ่งในปีที่ผ่านมานี่นะครับคนที่เกิดปี มะเส็งนี่นะครับ คือดวงชะตาในปีที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยที่จะราบรื่นไม่ค่อยดี ในหลายๆเรื่องนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักก็ค่อนข้างที่จะติดขัดมีปัญหา นะครับสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งจะคิดจะทำอะไรมันก็ติดติดขัดขัดไปหมดไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับพอการงานจะรุ่งปุ๊บก็มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาอันนี้มันก็เป็นปัญหาของคนที่เกิดปีมะเส็งนี่นะครับดวงของท่านก็จะประมาณนี้ในปีที่ผ่านมานะครับ แต่ปีนี้บอกเลยว่า ท่านจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จะมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะเพราะว่า ดวงของท่านนะครับคนที่เกิดปีมะเส็งมีดวงดาวที่เป็นมงคลมีดวงดาวที่ให้ความสัมพันธ์ในทางที่ดี นะครับให้ ผลดีกับดวงชะตาของท่านนี่นะครับมันก็จะส่งผลให้ ชีวิตนะการดำเนินชีวิตของท่านมีแสงสว่างเข้ามานะครับก็จะมีความราบรื่นนะครับ คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ ไม่ค่อยที่จะติดขัดสักเท่าไหร่นะครับ คือมันจะมีความราบรื่นนะในเรื่องของต่างๆนะครับในเรื่องต่างๆว่าจะเป็นการงานการเงินความรักก็มีความราบรื่นนะในปีนี้เพราะอะไรเพราะบุญที่ทำกรรมที่ก่อนะครับที่ท่านทำมานะครับ บุญกรรม ที่เป็นกรรมดี ปีนี้จะส่งผลให้ท่าน นะปีนี้จะส่งผลให้ท่านให้การงานการเงินของท่านนะครับความรักของท่านหรือการดำเนินชีวิตตลอดปี 2564 ของท่านเนี่ยนะครับ มัน ดำเนินไปด้วยความราบรื่นนะถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาก็เล็กๆน้อยๆท่านก็แก้ไขปัญหาไปนะครับนิดเดียวนะครับไม่เหนือบากกว่าแรงอันนี้ก็ ไม่ต้องลงทุนลงแรงเหนื่อยมากไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเหมือนปีที่ผ่านมาสักเท่าไหร่นี่นะครับถือว่าก็ดีทีเดียวนะเริ่มต้นได้ดีนะ ซึ่ง ถ้าพูดถึงในเรื่องการงานนี่นะครับ การงาน ดวงดาวก็ให้ตำแหน่งที่ดีกว่าเดิม นะดีกว่าปีที่ผ่านมามีการปรับเปลี่ยน นะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับที่ดีขึ้นที่สูงขึ้นนะครับคนที่ทำงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับเป็น หน่วยงานในเอกชนเป็นในบริษัทในห้างร้านต่างๆนี่นะครับก็มีโอกาสที่จะได้ เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันสูงขึ้นจากที่เป็นลูกน้องก็จะได้เป็นหัวหน้าแผนกเป็นหัวหน้างานนะครับจากที่ได้เป็นผู้จัดการก็จะเป็นผู้ในการเป็น ผู้จัดการฝ่ายนู้นฝ่ายนี้นะครับจากที่เป็นข้าราชการนะครับ ฝ่ายปฏิบัติการก็จะได้เป็นชำนาญการพิเศษอะไร นะครับเหล่านี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีกว่าเดิมแต่การเปลี่ยนแปลงนะครับบอกไว้เลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่จะเกิดขึ้น แบบฉับพลัน ที่ท่านก็ ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเกิดขึ้นแบบเร็วขนาดนี้เพราะนั้นก็เตรียมตัวให้ดีก็แล้วกันนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ท่านอย่ายึดติดกับสิ่งเดิมๆนะเพราะถ้าท่านยึดติดกับสิ่งเดิมๆเนี่ยนะครับท่านจะมีความทุกข์ เพราะปีนี้ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันที่ท่านไม่ทันตั้งตัว นะท่านจะต้องเตรียมตัวเตรียมกายให้ดีนะเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้พร้อม นะครับ อันนี้เรื่องของการงานก็จะส่งผลนะ คือการงานนะครับลักษณะรูปร่างหน้าตานะครับบุคลิกภาพของท่านก็จะส่งผลนะส่งผลให้ท่านมีลักษณะมีรูปร่างที่ดูเด่นดูดีนะครับคนก็อยากเข้ามาเจรจาอยากเข้ามาสานสัมพันธ์อยากเข้ามาสื่อสารนะครับติดต่อการงานก็จะประสบความสำเร็จนะครับถ้านำสิ่งเหล่านี้เข้าไปนำบุคลิกภาพลักษณะนะครับของตัวเองเข้าไปนะครับพูดคุยสื่อสารเข้าไปติดต่อประสานงานอะไรต่างๆนี่นะครับมันก็จะส่งผลดีนะครับในเรื่องของการงานให้กับท่านได้ นะครับ คือการทำงานของ คนที่เกิดปีมะเส็งนี่นะครับ ท่านทำงานร่วมกับคนอื่นทำงานร่วมกับคนหมู่มากทำงานร่วมกับทีมงานท่านจะมีความโดดเด่น นะในปี 2564 นี้การงานของท่านท่านทำอะไรก็จะมีความโดดเด่นนะครับแต่การโดดเด่น มันก็มีสิ่งที่ควรระวังอยู่นิดนึงนะครับคือถ้าเด่นมากปุ๊บมันก็จะมีคนติฉินนินทามีคนคอยที่จะตัดแข้งตัดขานี่นะครับ อันนี้ท่านก็ต้อง ปล่อยไปนะครับอย่าไปสนใจอะไรมากเสียงนกเสียงกานะครับคือคิดจะทำการใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับสิ่งที่มันกระทบกระทั่งมาอย่าไปสนใจนะครับเพราะว่าท่านทำได้ดีแล้วสิ่งเหล่านี้จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับส่งผลดีกับท่านเองนะอันนี้คือในเรื่องของการงานแต่พอมาดูเรื่องของการเงินนี่นะครับ โอ้การเงินในปีนี้ ก็บอกว่าดวงของคนปีมะเส็งนี่นะครับ มันจะส่งผลนะ ไปในทางที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะการเงินนะ ปีนี้การเงินของคนที่เกิดปีมะเส็งจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่าเดิมแน่นอน นะครับเพราะว่านะครับ ท่านจะมีการได้รับนะครับสิ่งตอบแทนได้รับประโยชน์นะ จากการเหน็ดเหนื่อยจากการลงทุนลงแรงไปจากการทำงานนี่แหละครับ ท่านเหน็ดเหนื่อยท่านลงทุนลงแรงไป นะครับท่านจะได้รับผลตอบแทนเข้ามาเป็นเงินเป็นทองเป็นรายได้ นะครับทำให้ท่านนะครับทำให้การเงินของท่านนะครับมันเข้ามาเพิ่มมากขึ้นยิ่งทำมาก ยิ่งได้เงินมาก นะครับงานเข้ามาเยอะท่านก็จะได้เงินเยอะเช่นกัน นะ คือเขาบอกว่าถ้ามีความขยันนี่นะครับคนเรานี่นะครับ ยิ่งขยันมาก ผลประโยชน์ที่เข้ามาก็จะมากขึ้น นะครับสิ่งตอบแทนเข้ามาก็จะมากขึ้นการลงทุนลงแรง นะของชาวราศี นะครับงูเล็กนี่นะครับมะเส็งนี่นะครับ ท่านจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอน ท่านลงทุนไปแล้ว ท่านจะได้รับผลตอบแทนกลับมานะครับในเรื่องของเงินทอง ถือว่าการเงินนี่นะครับ เป็นไปด้วยดีจะได้รับผลประโยชน์สิ่งตอบแทนตามมานะครับการลงทุนลงแรงก็ให้ผลตอบแทนนะครับ โชคลาภก็มีเข้ามานะจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็มีโอกาสที่ท่านจะได้รับโชคลาภ นะได้รับผลกำไรการลงทุนในหุ้นในอสังหาริมทรัพย์นะครับในพันธบัตรนะครับต่างๆกองทุนต่างๆนี้ ก็มีโอกาสสูงนะในปี 2564 ที่ท่านจะประสบความสำเร็จได้รับผลตอบแทนที่ในอัตราที่สูงขึ้น นะกว่าปีที่ผ่านมานะครับอันนี้คือในเรื่องของการเงินนะครับก็จะประมาณนี้ก็ส่งผลดีอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของความรัก รักของท่าน นะที่ปีที่แล้วคบกับใครก็ถูกเขากระทำก็ถูกเขาทิ้ง นะครับความรักไม่เคยสมหวังผิดหวังตลอดนะครับเก็บหนักปางตายมาปีที่แล้วนะครับสาหัสมาเลยนะครับในปีนี้ มีโอกาส นะ ถ้าท่านเปิดอกเปิดใจ นะครับอย่าจมปักอยู่กับอดีต เปิดอกเปิดใจนะครับ พร้อมที่จะรับความรักครั้งใหม่เข้ามาแน่นอนมันจะมีโอกาสที่ท่านจะมีรักครั้งใหม่เข้ามามีคนใหม่เข้ามานะครับ เข้ามาหาท่าน ท่านจะต้องเปิดใจเรียนรู้เปิดใจคบกับเขา นะครับเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพราะความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่นำความสดใสนำความสุขมาให้กับท่าน นะครับ คือมีโอกาสนะครับ ที่ คนที่เขามีครอบครัวมาแล้วนะแต่เป็นคนที่เขามีครอบครัวมาแล้วนะมีภูมิหลังมาแล้ว นะเขาจะอาจมาคบมาพูดมาคุยนะอันนี้ หรือบางคนบางท่านก็เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างภูมิลำเนา นะเขาเข้ามาพูดมาคุยท่านก็เปิดอกเปิดใจซะนะครับไอ้มีครอบครัวมาแล้วนี่ไม่ใช่ว่าเขามีบุตรมีอะไรมานะยังไม่มีบุตรยังไม่มีธิดายังไม่มีทายาทคือ มาตัวโดดๆนี่แหละครับตัวคนเดียวนี่แหละมาพูดมาคุยอยากพูดอยากคุยกับท่านนะครับอยากสานสัมพันธ์กับท่าน ก็ นะครับท่านเปิดโอกาสก็แล้วกันนะถ้าท่านไม่เปิดโอกาสนะครับจมปักอยู่กับอดีตไม่กล้าที่จะเริ่มต้นสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอน นะครับเพราะ มันจะเกิดขึ้นได้อยู่เฉยๆมันเกิดขึ้นไม่ได้นะครับมันจะต้อง มีคนที่อยากจะได้มันแล้วเปิดรับไขว่คว้ามันไว้นะครับ อันนี้คือในเรื่องของความรักนะครับก็จะประมาณนี้นะความรักก็จะประมาณนี้ซึ่งสุดท้าย สิ่งที่อยากจะฝากไว้นิดนึงก็คือในเรื่องของสุขภาพนี่นะครับสุขภาพของคนเกิดปีมะเส็งนี่นะครับ คือ แม้ดู นะครับภายนอกของท่านนี่นะครับ ดูลักษณะแล้วเฮ้ยดูเหมือนจะมีความสุขดูเหมือนจะมีความสดใสดูเหมือนจะแฮปปี้นะครับไปที่ไหนก็ยิ้มร่าเริงมีความสุขสนุกเฮฮา แต่ทว่าภายในใจ นะครับ ภายในร่างกาย มันซ่อนไว้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าการเจ็บป่วย ที่อาจจะเป็นเรื้อรังมาหรือเพิ่งเริ่มขึ้นใหม่ นะครับ เป็นโรคประจำตัวเป็นอะไรเข้ามาที่อาจจะมีการกำเริบขึ้นมา อาจจะมีอาการที่รุนแรงขึ้นนะครับ เพราะนั้นให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ มันออกกำลังกายทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะครับแล้วโดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยนะครับโควิด -19 มาเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องมีการใส่หน้ากากป้องกันนะคนที่มีโรคประจำตัวอะไรมันอันตรายมาก นะครับ ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ ชาวปีมะเส็งทั้งหลายนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้ทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสมปรารถนาทุกอย่างขอบคุณและสวัสดีครับ